เลิกงานแล้วนะครับผมจากโรบินสันสกลนครนะครับผมก็เลยมาแวะกินข้าวกันนะครับผมอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาบอสพามากินข้าวบุญเศร้านะครับผมกำลังใส่สีเขียวๆอยู่
สกลนครครับผม
บอสทักทายหน่อยครับ ทักทายโอเค วันนี้ได้กับข้าวแบบจากพี่ๆแม่ เอฟ ซี เยอะมาก
ใช่ครับที่เอามา
แบบ หลากหลายเมนูเลย
อนุเคราะห์ให้กันกับพวกเรานะครับขนมนมเนยอาหารต่างๆเยอะมาก
เออไม่ว่าจะแบบ จะแบบเค้กก็ดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นผัดผัดไทยน่าจะจากอของพี่พี่สไปซ์นะครับผมแล้วก็ปากหม้อ
ๆผัดไทย พี่สไป มีเป็นอาหารอาหารยวนปะ
อาหารยวนเป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะครับผมน่าจะจากพี่สไปซ์เหมือนกัน
ครับ พี่สไปเหมือนกันขอบคุณพี่สไปนะเนี่ย
แล้วก็มี เค้กนะครับผมกับ
เค้กส้ม
เค้กส้มนะครับผมกับมะม่วงนะครับผมอยู่ในรถกับของพี่กรณ์นะครับผมแล้วก็มีกับข้าวจากแม่แม่
อ๋อ
เอฟ ซี เยอะมากนะครับผมตกหล่นรายชื่อไหนก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะกิน
ขอบคุณนะครับ รับประทานอาหาร
ข้าวกับโอ้โห คือเป็นสั้น
ก็เราแล้วก็ตรงนี้มีคนหล่อด้วยครับ
กะละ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 กะ
กะละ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 กึมกึมอาบาซาปุเนจะละดีแฟนหรือยัง
จะละจะละจะละจันนี่ หล่อดีมีแฟนหรือยัง
โอ้ เอาครับผมในก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับกับข้าวไม่ว่าจะมีขนมเค้กด้วยนะครับ
ไม่มีขนมนะพี่เวฟพี่เวฟรับขนม่จากพี่ครับหน่อย
ใช อันนี้ก็น่าจะของพี่กรณ์นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเอาไปให้บอสกันนะครับผมเอาเก็บปากหม้อ
อันนี้เราจะเอาไปให้บอสกัน
ตอนนี้ก็
วันนี้มาเซ็นหน้าตัวเองนะครับทุกคน
เซ็นหน้าตัวเอง
เซ็นหน้าตัวเองสุด เดี๋ยวจะไปทำบ้าง ทีนี้ อันนี้เขาไป เอฟ ซี เขากับเพชรโชว์แหม่เป็นนายของเหมือนทุกคนแหม่แต่จะ รอ ป้าทุ่มทุนสร้างมาก อยากเข้าบ้านดิ
นี่ค่ะที่ไปที่ตลาด
อ๋ออุ้ยน่ารักจังส่งส่งไหนเนี่ยจะได้พักยังไงสิ ได้ค่ะ อากาศอย่างเงี้ย
ส่งให้
ว้า
ขอบคุณครับเดี๋ยวนี้เขาจะไปให้ใครนะให้
เขียนหน้าตัวเอง
เอฟ ซี บอก
ยกขึ้นสิเออ
ร้องเพลงบนเวทีแล้วก็มีโชว์ไหมเป็นนาทุกคนไหม
ตัวจริงหล่อกว่าในรูปอีกนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้เสร็จงานแล้วนะครับผมโรบินสันสกลนครครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับ ไลฟ์แล้ว กันยางมาตะไก่ไหม ยังไม่แชร์เลยครับ รูปบอบอพี่น้อง
เดี๋ยวแชร์ก่อน
เคลียร์ออกจากห้องแต่งตัวโซดาเคลียร์ออกจากห้องแต่งตัวก่อนเพราะ พี่ครับผมรบกวนนั่งตรงข้างหลังก่อนเขาตอนนี้ให้นักโมเดลเปลี่ยนชุด
ผมก็อยากจะเปลี่ยนสุด
เชิญตรงนี้เลย
เดี๋ยวออกไปพุ่นกันนะครับผม
และก็ขอต้อนรับนะคะสำหรับชาวจังหวัดสกลนครและก็ชาวแฟชั่นนิสต้าตัวยงตัวจริงเสียงจริงนะคะ เข้าสู่บริการของเราในวันนี้กันด้วยค่ะ แน่นอนว่าอีกสักครู่เดียวเราจะได้พบกับมินิคอนเสิร์ตนะคะของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองวันนี้จัดหนักจัดเต็มค่ะเรียกได้ว่า สี่สิบห้า นาทีเนี่ยจะมอบความสุขให้กับชาวจังหวัดสกลนครอย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญวันนี้ค่ะจะเป็นอีกหนึ่งงานที่เราจะพาทุกท่านไปค้นหาไอเทมสุดฮอตจาก key look เด่นของซีซั่นค่ะ เพื่อที่จะนำมาเป็น inspiration ในการ complete look สุด cool และก็ตามหาลุคที่ใช่ในสไตล์ของตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางแบรนด์ของนิยม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
อย่าคิดว่าพี่ไม่รักจะยืนยันเราไปไหนนะแม่คนยืนอ่านหนังสือเรียนหนักก็เลยพาฝืนคนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเพื่อนกัน อยากโทรไปหา จังแต่ยังไม่ โปรโมชั่นเสือ โทรปีอยากก็เพิ่งหมดไป อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ ได้ เติมออนไลน์มันหน่อยได้ไหมเอาแล้วจะใช้คือ
จีบได้แฟนฉันตายแล้วมาจีบแล้วก็หายนี่ก็ตายไปหมดแล้วโทรก็ไม่รับโทรกลับก็ไม่โทรบอกคุณไม่ได้ก็มือถือหมดโทรเน็ตก็ไม่ใช้ไลน์ก็ไม่มีโทรมาที่ไรก็ตังค์หมดแล้วก็ฟรีแบตก็ไม่ชาร์จสัญญาณก็ไม่ติดมันน่าหงุดหงิดอารมณ์เสียทุกที
เอา คือสิมาวิ่งไปบัดนี้ ไม่อยากบัดนี้รู้สึกคือสิมาวิ่งไหนกัน เต้นไปเต้นมากกับสู้ในเฮ้าแม่
อยากโทรไปหาฉันแต่เติมยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสริม โทรฟรีอยากก็เพิ่งหมดไป อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ ได้ เติมออนไลน์มันหน่อยได้ไหมเอาแล้วจะใช้คือ อยากโทรไปหา ฉันแต่ตังยังไม่